สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องไซคิหนุ่มพลังจิตอลเวง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของไซกิ หนุ่มที่มีพลังจิตมาตั้งแต่เกิด เมื่อลืมตาดูโลกมาได้สิบวัน หัวเขาก็เป็นสีชมพูตั้งแต่เกิด และคำแรกที่พูดตั้งแต่วันนั้นเลยก็คือ ขอโทษครับ อายจัง เช็ดขี้ให้ผมหน่อยครับ เมื่อไซกิขี้เสร็จ ไซกิก็เดินได้ตั้งแต่วันนั้นเลย แถมยังเหาะได้อีกต่างหาก เมื่อของในครัวหมด ไซกิก็ว้าไปขโมยมาให้จากซุปเปอร์มาร์เก็ต จนพ่อและแม่เพิ่งจะมารู้ว่าลูกของตนเองนั้นแปลกมาก เมื่อถึงตอนนี้ไซคิก็ขึ้นม.ปลาย พลังของเขาก็ยิ่งแกร่งขึ้น เขายกรถได้อย่างสบายๆ กินข้าวทีช้อนก็หัก และเขายังอ่านความคิดสาวๆได้อีกด้วย สาวๆก็มักจะมองว่าไซคินั้นหล่อตรงสเปคมากๆ หัวเด่นมาแต่ไกล แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ถึงแม้ว่าสาวๆจะชอบ แต่เธอก็ยังคิดว่าถึงจะตรงสเปค แต่ก็ช่างเถอะ เพราะตอนนี้เธอปวดอึแล้วด้วย ขอกลับบ้านก่อนดีกว่า ซึ่งก็ทำให้ไซคิต้องมารับรู้ในสิ่งที่ไม่อยากรู้ตลอดเวลา ในเมื่อชีวิตของเขายุ่งยากแบบนี้ ดังนั้นไซคิจึงต้องอยู่อย่างไร้อารมณ์ นิ่งและสงบให้มากที่สุด และใช้ชีวิตม.ปลายที่โรงเรียน พี เค แบบเรียบง่าย เมื่อเข้าห้องเรียน เพื่อนก็ขอลอกการบ้าน อย่างคนปกติทั่วไป ไซคิก็มีลูกบอลกลมๆบนหัว มีไว้เพื่อลดพลังวัยรุ่นของเขา ไม่อย่างนั้นโตเกียวคงจะพังพินาศไปแน่ๆ เมื่อครูประจำชั้นมาดเข้มเดินมาสอน ครูก็บอกว่าปีนี้จะมีงาน พี เค ซึ่งเป็นครั้งแรกของชีวิตม.ปลายของพวกเธอ ปีนี้ทุกอย่างในงานจะต้องเรียบร้อย ห้ามมีการทะเลาะและแอบซ้ำกันเด็ดขาด หากมีปัญหาครูจะยกเลิกงานโรงเรียนปีหน้าทันที ซึ่งไซกิได้ฟังเขาคิดว่างานนี้จะยกเลิกไม่ได้เด็ดขาด เพราะเขามักจะใช้งานโรงเรียนแห่งนี้ในการโดดเรียนหนีเที่ยวเป็นประจำ เมื่อครูไปแล้ว นายหัวแดงหัวหน้าห้องก็มาถามความคิดเห็นว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันดี ซึ่งก็สรุปได้ว่าจะมีการเก็บหินแปลกประหลาดตามที่ต่างๆมาโชว์ ซึ่งเมื่อไซกิเดินออกจากห้องก็จะมีนายทึ่มเดินตามมาเสมอ นายทึ่มเขาก็ทึ่มสมชื่อ เพราะว่าเดินไปปิดปากแล้วถามว่าใครเอ่ย ซึ่งไซกิก็แสดงสีหน้าออกมาชัดเจนเลยว่าเซ็งเอามากๆ นายทึ่มเดินเข้ามาชวนไซกิไปเก็บหินด้วยกัน แต่ไซกิไม่อยากไป ขอไปฉี่จะสนุกกว่า สักพักก็มีนายหัวเงินเดินเข้ามาขวางทางของไซกิ เขาเป็นพวกขี้มโนที่คิดว่าตัวเองนั้นมีพลังพิเศษ และยังมโนไปอีกว่าในงานโรงเรียนครั้งนี้จะมีพวก Dark Reunion มาบุก แล้วเป้าหมายของพวกมันก็คือพลังของเขานั่นเอง ซึ่งเขาก็มโนไปเองคนเดียวล้วนๆ ซึ่งไซกิก็งงว่าแล้วเรียกเขาขึ้นมาคุยทำไม ซึ่งเมื่อในทึ่มถามว่าจดหมายข้างในเขียนว่าอะไร นายผมเงินก็ตอบอย่างมั่นใจว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็อ่านไม่ออก แต่เรื่องคอขาดบาดตายเช่นนี้ ไซกิก็จะต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา เช้าวันต่อมาณโรงเรียน พี เค ก็มีแต่คนติงตอง ทุกคนก็เก็บหินตลกมาโชว์กันใหญ่ ส่วนนายหัวแดงก็บอกว่าตั้งใจหาอยู่ทุกวันยังไม่เจอหินที่ใช่เลยว่ะ แต่ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็เห็นอยู่ชัดๆว่าได้มาแล้ว ไซกิที่มองเพื่อนๆก็แปลกใจทั้งๆที่เป็นโปรเจกต์หาหินไร้สาระ แต่เพื่อนๆก็ยังครื้นเครงกันได้ ส่วนสาวที่อยู่ข้างหลังไซกิ เธอมีชื่อว่าเทรุฮาชิ เป็นนางเอกของเรื่องที่สวยที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้ เป็นดาวที่จะหาใครมาสวยเท่าเธอได้ คงจะไม่มีอีกแล้ว สาวๆกำลังคุยกันเรื่องลงประกวดมิสพีเค แต่ปีนี้นางเอกจะไม่ลงประกวด เพื่อนๆก็ต่างขอร้องให้ลงประกวดเถอะนะ แต่นางเอกเธอก็บอกว่าถ้าฉันลงฉันไม่มีทางชนะหรอกนะ ไซกิที่ได้ยินความคิดของหญิงสาว เขาจึงรู้ว่าที่แท้นางเอกเธอก็คิดว่าถ้าฉันลงคนอื่นก็คงจะกลัวดิ เพราะหนังหน้าอย่างฉันก็สวยที่สุดใช่ไหมล่ะ เพราะสวยๆอย่างนางเอกทำอะไรก็มักจะสำเร็จ เป็นหมอก็ต้องเป็นคุณหมอที่สุดสวย เป็นตำรวจก็ควรจะเป็นตำรวจที่สวยที่สุด ส่วนถ้าได้เป็นแอร์ไม่ต้องพูดถึง สวยขาดบาดใจแน่นอน และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ไซกิไม่มีแฟนเลยสักที เมื่อนางเอกยิ้มหวานให้กับเพื่อนๆจบ เธอก็จะเดินมาทักทายไซคิ ไม่รู้ว่าทำไมนางเอกของเราถึงหลงเสน่ห์ไซคินัก คงเพราะตั้งแต่เจอกันที่ครั้งแรก ไซคิเดินหล่ออยู่คนเดียวในสวนสาธารณะ นางเอกก็เดินเข้ามาดักหน้าและบอกว่าใช่ไซคิจริงๆด้วย นางเอกใช้ความน่ารัก เพื่อทำให้การมาเดินเล่นครั้งนี้ของไซคิได้ความทรงจำที่ดีกลับไป และเธอก็หวังว่าเขาจะต้องร้องโอ้ เมื่อเจอเธอเหมือนกับผู้ชายคนอื่นที่เห็นความน่ารักของเธอ แต่ไซคิกลับมองเธอหน้านิ่งและเดินผ่านไปเลย ซึ่งก็ทำให้นางเอกถึงกับตะลึง ทำหน้าเย็นชากับฉันถึงขนาดนี้ แล้วคำว่าโอ้ล่ะหายไปไหน ในความคิดของเธอมันจะต้องเป็นแบบนี้สิ จู่ๆนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าไซคิคงจะตกใจในความสวยของเธอจนพูดไม่ออกดังนั้นเธอจะต้องให้โอกาสเขาอีกสักครั้งพูดจบนางเอกก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปบอกให้ไซกิหยุดก่อนพร้อมกับรีบมาดักข้างหน้าไซคิก็ยังคงเดินผ่านเธอไปเหมือนเดิมไม่มีคำว่าโอ้ออกจากปากของเขาอีกแล้วซึ่งนางเอกเธอก็เข้าใจเองอีกแล้วว่าไซคิคงจะคิดว่าคนสวยๆอย่างเราเป็นแค่ภาพลวงตาสินะต้องใช่แน่ๆโถพ่อหนุ่มไซคิผู้น่าสงสารเราคงจะอยู่ไกลเกินที่เขาจะเอื้อมสินะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนางเอกของเราจึงจะทำให้ไซคิสัมผัสตัวเธอให้ได้เป็นกรณีพิเศษเธอวิ่งเข้าไปเอามือเข้าไปขวางแต่ไซคิกลับก้มตัวหลบโดยไม่ถูกเนื้อตัวของนางเอกเลยสักนิดนางเอกของเราก็เหวออีกรอบที่โดนหลบงั้นก็แสดงว่าเขาเห็นเธอแน่ๆแล้วถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตัวตนของนางเอกนั้นมันยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่ไซกิจะถูกเนื้อต้องตัวเธอได้ใช่แล้วมันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆดังนั้นนางเอกจึงคิดว่าไซคิคงจะต้องรักและเทิดทูนเธอมากแน่ๆด้านไซคิก็คิดที่จะหนีจากเยนนี่ยังไงดีนะเขาจึงรีบวิ่งหนีไปที่ลับตาคนและหายตัวไปเลยนางเอกของเราก็ตามไปไม่ทันจนได้และวินาทีนั้นเองเธอจึงได้รู้ว่าเธอนั้นก็ชอบไซคิมาก ตัดมาที่ปัจจุบันเธอก็เข้ามาถามว่าได้หินที่จะโชว์หรือยังหินของไซคิในวันนี้ธรรมดามากๆแต่นางเอกเธอก็ปลื้มและบอกว่าน่ารักมากพร้อมกับชมว่าเขาเซนส์ดีอีกด้วยไซคิก็ตอบมาคำเดียวว่าไม่หรอก พักเดียวนายหัวเงินก็เดินเข้ามาบอกว่าห้ามเอาตัวไซคิไปไหนนะเพราะไซคิต้องอยู่ต่อสู้เพื่อปกป้องโลกกับเขา นางเอกก็ทำเป็นเข้าใจ เมื่อถึงเช้าวันงานโรงเรียนพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกจึงต้องทำพิธีโขกหัวเพื่อให้ลูกชายโชคดีไซคิก็มองว่าพ่อแม่เราเนี่ยดูดีๆก็ติงตองน่าดูนะ เมื่อไซคิกำลังเดินไปโรงเรียนก็มีเสียงฝีเท้าประหลาดค่อยๆตามมาจากข้างหลังซึ่งเธอก็คือนางเอกของเรานั่นเองที่คอยเดินตามไซคิมาซึ่งเธอก็คิดว่าเธอจะใช้งานโรงเรียนนี่แหละทำให้ไซคิร้องโอ้ร้อยครั้งให้ได้ณโรงเรียน พี เค นโยบายของงานปีนี้ก็คือจะต้องเป็นปีที่จัดงานโดยไร้ปัญหาและห้องนี้ก็เป็นห้องที่ใช้จัดงานแสดงเทศกาลหินตลกนายหัวเงินก็บอกว่าหินของเขานั้นมันไม่ใช่หินธรรมดาธรรมดาแต่เป็นหินพลังเวทหินผนึกปีศาจนั่นเองไซคิก็เหลอในความขี้มโนของเขามากๆส่วนของนายทึมก็เป็นหน้าพระ ส่วนของนางเอกเป็นหินรูปหัวใจน่ารักปะล่ะเมื่อนางเอกพูดจบหนุ่มๆก็ร้องโอ้ขึ้นมาทันที ทุกคนต่างมารวมพลังเพื่อทำให้งานนี้เป็นวันที่สนุกที่สุด ชายที่ใส่แว่นสายตาคนนี้ อดีตของเขาก็คือนักเลงที่เหี้ยมมาก แต่ตอนนี้เขากลับเนื้อกลับตัวมาเรียนที่นี่ในมาดเด็กเนิร์ด เมื่อเริ่มงานไซคิก็เดินสำรวจงานเล็กน้อยก่อนจะหนีไปเที่ยว แต่นางเอกก็มาหลบคอยดักฟังคำตอบจากเขา เพราะเมื่อสามวันก่อน เธออุตส่าห์เขียนจดหมายรักและเอาไปใส่ในล็อกเกอร์ แต่ไซคิเขาก็เงียบ เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม เพราะอะไรกันแน่ และแล้วความฉลาดของนางเอก เธอจึงคิดออกแล้วว่าที่แท้ไซคิก็คงจะเครียดที่ต้องสรรหาคำมาพูดเพื่อเขียนตอบเธออยู่แน่ๆ และอีกอย่างก็คงจะอายที่ลายมือของเขานั้นไม่สวย ก็ต้องหัดคัดลายมือกันสักหน่อย เมื่อนางเอกคิดได้ ไซคิก็เดินผ่านไปซะแล้ว นางเอกก็พยายามเดินตามตื้อต่อ เธอพยายามจะเอื้อมมือไปเรียกเขาให้หยุด แต่แล้วก็มีพวกชมรมแฟนคลับของนางเอกเข้ามาขัดจังหวะเข้าซะก่อน พวกเขาเข้ามาในนามกลุ่มโคโคมิน พวกเขาคลั่งนางเอกมากๆ พวกเขามาก็เพื่อขอร้องให้นางเอกเข้าประกวดมิสพีเค เพราะคู่แข่งของนางเอกมันก็แค่พวกแมงกุดจี่เท่านั้น ซึ่งนางเอกก็ไม่อยากคิดแบบนั้น ไซคิกล่าวลานางเอก เพราะเขาหนีรอดจากเธอได้แล้ว และเขาก็กำลังจะไปหนีเที่ยว แต่แล้วเขาก็เจอกับใบปลิวนักมายากลที่แสดงที่โรงเรียนแห่งนี้ เขาก็รู้สึกถึงลางไม่ดี จึงเดินเข้าไปดูซะหน่อย และมันก็ดูน่ากังวลว่าจะมีคนตาย เพราะนักมายากลเขาเอาแม่ที่ไม่รู้เรื่องมาแสดงด้วย กลนี้เขาก็จะให้แม่เอาโซ่มามัดตัวเขาและเอาตัวเข้าไปยัดในตู้ แม่ก็ทำตามทุกอย่าง แต่มัดลูกชายแน่นมากแน่นกว่าปกติ อีกด้านหนึ่งก็มีงานประกวดมิสพีเค ซึ่งนางเอกก็เข้ามาเป็นคณะกรรมการตัดสิน พอนางเอกพูดเท่านั้นแหละ หนุ่มๆก็ร้องโอ้ขึ้นมาทันที นางเอกเริ่มสังเกตว่าไซคิหายไปไหนนะ ด้านไซกิก็กำลังดูมายากลอยู่ ซึ่งเมื่อปิดตู้ก็มีเสียงว่าลูกยังไม่พร้อม ด้านแม่ก็เริ่มนับถอยหลังอย่างไว คุณครูประจำชั้นก็มาดูความเรียบร้อยอยู่ด้วย ดังนั้นพระเอกก็จะต้องรีบซะแล้ว และเมื่อเวลาเหลือ ยี่สิบ วิด้วยกัน ไซคิก็มั่นใจว่าลูกชายต้องม่องแท่งแน่ๆ ดังนั้นเขาจึงรีบหายตัวเข้าไปเพื่อช่วยข้างใน แล้วไซกิก็พบว่าเสียงดิ้นทุรนทุรายนั้นมันก็แค่เสียงเทปเท่านั้น ไซกิเมื่อเข้ามาแล้วก็จะใช้พลังหายตัวไม่ได้ ต้องรออีกสิบนาทีด้วยกัน ดังนั้นเขาจึงโดนแทงยับและมีสภาพอย่างที่เห็น ยังไม่จบ เธอยังเอาน้ำมันมาราดและจุดไฟซ้ำอีกด้วย ไซคิก็ใช้พลังเจ้าหญิงเอลซ่าเขาช่วย ยังไม่พอ เธอยังจะเอารถบดมาบดทับให้แบนกันไปเลยทีเดียว และทันใดนั้น ฝ่ายลูกก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวที ซึ่งก็ทำให้ผู้ชมอึ้งและปรบมือกับมายากลที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ ส่วนไซคิก็หนีรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนนักมายากลก็พานักเรียนเดินชมมายากลของเขารอบๆโรงเรียน ด้านนายหัวแดงก็มาเชิญเพื่อนๆและพี่ๆมาวิ่งมาราธอนสิบกิโลด้วยกัน ทุกคนก็เงียบกันหมด แต่พอบอกว่ารางวัลก็คือจะได้จ้องนางเอกสิบนาทีด้วยกัน คนก็แห่มาวิ่งเต็มไปหมด เมื่อเริ่มการแข่ง นายหัวแดงก็วิ่งออกนำหน้าอย่างเต็มกำลัง ส่วนนายทึมก็วิ่งตามแบบชิลมาก เพราะเขาเป็นนักวิ่งที่ไม่เคยเหน็ดไม่เคยเหนื่อย ด้านนางเอกก็ตามหาแต่ไซกิไปทั่ว นายหัวแดงต้องการจ้องหน้านางเอกมาก จึงพยายามอย่างสุดแรงเกิด นายทึมก็ตามมาแบบชิวๆแบบติดๆ ส่วนคู่แข่งคนอื่นๆก็หมดแรงกันจนหมด เมื่อนายหัวแดงรู้ว่ายังไงก็สู้นายทึมไม่ได้ เพราะขนาดวิ่งหันหลังก็ยังเร็วกว่า นายหัวแดงจึงหลอกว่าข้างหน้ามีการถ่ายทำรายการชื่อดัง นายทึมก็หยุดดูจนทำให้นายหัวแดงเข้าเส้นชัยไปได้อย่างหวุดหวิด เขาก็โดดท่าดีใจลงไปกับพื้น จนทำให้กางเกงหลุดตูดไปอย่างงดงาม สุดท้ายนายหัวแดงก็เหนื่อยมากจนไม่มีแรง ลุกขึ้นมาจ้องหน้านางเอก นางเอกจึงถือโอกาสชวนไซคิไปบ้านผีสิงด้วยกัน จู่ๆพวกนักเลงก็บุกเข้ามาที่งานโรงเรียน พวกเขามาเพื่อตามหาในแว่น แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เพราะหน้าของนายแว่นเปลี่ยนไปมาก นางเอกกะจะแกล้งกลัวผีในบ้านผีสิงให้ไซคิเห็นใจ และจะต้องร้องโอ้ให้กับเธออย่างแน่นอน ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไป นางเอกก็แกล้งกลัวซะแล้ว แต่เมื่อหันมามองไซคิ เขากลับนิ่งมาก จนนางเอกแทบช็อก ทำไมไซคิถึงทำหน้าตายแบบนี้ ด้วยความฉลาดของนางเอกอีกแล้ว เธอจึงคิดว่าไซคิคงไปฝึกความนิ่งมาแน่ๆ เพื่อที่จะคุ้มครองเธอ เขาต้องยอมไปฝึกความกล้าที่โรงพยาบาลร้างหลังโรงเรียนสามวันสามคืนแน่ๆ นางเอกของเรานี่ช่างฉลาดจริงๆ พอจะเข้าไปเท่านั้นแหละ นายทึมก็เข้ามาขวางทางซะอย่างนั้น เมื่อเข้าไปข้างใน นางเอกก็กลัวอยู่คนเดียวตลอดทาง แต่ไซคิไม่กลัวเลยสักนิด ส่วนนายทึมเนี่ยกลับทำให้ผีกลัวซะมากกว่า นายทึมนึกสนุกจึงหยิบเอาอุปกรณ์ผีมาลองใส่ซะเลย และเดินออกมาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนนางเอกก็โมโหมากที่นายทึมเข้ามาขัดจังหวะทางรักของเธอ ไซคิเข้าไปล้างหน้า จู่ๆนายทึมก็ดันสลับแว่นใส่ ซึ่งเมื่อไซคิหันไปสบตาในทึมนายทึมก็กลายเป็นหินไปทันที ที่ไซคิต้องใส่แว่นก็เพราะเหตุนี้ และดวงตาของเขาห้ามสบตากับมนุษย์โดยไม่ใส่แว่นเด็ดขาด ต้องรออีกหนึ่งวันเต็มด้วยกันจึงจะกลับมาปกติ ดังนั้นไซคิจึงต้องพาเขาไปอยู่ที่ห้องโชว์หินตลก และเขียนว่าห้ามจับ เพราะถ้าแตกนายทึมก็จะตายทันที ไซคิเดินปิดตาไปเรื่อยๆ จนเจอคนทักว่ามีแมลงสาบ เขาก็เผลอเปิดตาจนสาวๆต้องกลายเป็นหินไปหมด และเขาก็เผลอมากไปนิดนึง จนหินนั้นเต็มห้องไปหมด ไซคิต้องวิ่งมาหลบในห้องพละ เพื่อรอให้ผ่านไปหนึ่งวัน และดันไปเจอกับนางเอกโดยบังเอิญ เขาหันหน้าหนีเธอและไม่อยากสบตานางเอก ซึ่งก็ทำให้เธอคิดไปกันใหญ่ว่าไซคินั้นคงจะประหม่าและเขินเธอมากแน่ๆ จนไม่กล้าสบตากับเธอ ไซคิรีบไล่ให้นางเอกออกไปก่อน นางเอกก็ยอม เพราะทำเพื่อเขาและกลัวว่าหัวใจจะวายซะก่อน เมื่ออยู่ในห้อง ไซคิก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน เขาจึงไปแอบดูก็พบว่าเป็นนายแว่น เด็กเรียนที่ตอนนี้กลายเป็นขาโหดไปซะแล้ว ซัดนักเลงไม่เลี้ยง ไซกิจึงถือโอกาสยืมแว่นของนายแว่นใส่ไปก่อน ซึ่งเมื่อได้แว่นแล้วทุกอย่างก็ดูจะง่ายขึ้น นายแว่นเข้ามาคอเคลียร์เพื่อขู่ให้ไซคิอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร ซึ่งครูประจำชั้นก็เข้ามาเห็นเข้าพอดีและสั่งห้ามว่า ต่อให้เป็นชายกับชายก็ห้ามแอบมาทำอะไรกันแบบนี้ ไซคิใช้พลังสลับแว่นกับที่บ้าน จนได้แว่นกลับมาใส่เหมือนเดิม และเดินไปเจอกับนางเอก จู่ๆแฟนคลับของนางเอกเธอก็เข้ามาลุกลานอีกแล้ว ซึ่งไซคิก็แสดงใบหน้ารำคาญออกมาอย่างเต็มที่อย่างเห็นได้ชัด พวกเขาต้องการกำจัดคนที่ชอบอยู่ใกล้นางเอก เพราะไซคินั้นไม่ได้มีความรักนางเอกเท่ากับพวกเขาเลยสักนิด ซึ่งมีครั้งหนึ่ง หนึ่งในสมาชิกได้สัมผัสกับมือนางเอก หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยล้างมืออีกเลย เวลาเขาหอมมือนั้นกลิ่นของนางเอกก็ยังติดอยู่เลย เมื่อไซคิได้ฟังเขาก็คิดว่านั่นมันกลิ่นแกที่ไม่ล้างมือต่างหาก ทุกคนรวมความเห็นกันว่าต้องกำจัดไซคิเท่านั้น พวกเขารุกกดดันไซคิไปเรื่อยๆ จนนางเอกต้องพาไซคิวิ่งหลบมาที่ห้องพละห้องเดิม สักพักก็มีคนเอากาวมาติดหน้าห้อง ซึ่งก็เป็นแผนของนางเอกที่อยากอยู่กับไซคิสองต่อสอง แต่ก็ต้องแอปทำเป็นตกใจกับสิ่งนี้ ไซคิรู้หมด แต่เขาใช้พลังต่อหน้านางเอกไม่ได้ก็เท่านั้น จึงต้องยอมยอมไปก่อน ไม่นานพวกแก๊งที่โดนในแว่นอัดไปเมื่อกี้ ก็กลับไปตามลูกพี่มาจัดการ ซึ่งไซคิก็ติดอยู่ที่นี่ออกไปช่วยไม่ได้ นางเอกก็ทำแกล้งร้องไห้ เพื่อหวังให้เขาร้องโอ้ร้อยครั้งให้ได้ เธอหันไปแอปหน้าเศร้าร้องไห้เสียใจที่ออกไปจากห้องนี้ไม่ได้ แต่ไซคิเขาก็ไม่สนใจ เขาสนใจดูเหตุการณ์ข้างนอกเท่านั้น พวกมันกำลังบุกเข้ามาเพื่อหาในแว่น ครูก็บอกว่าโรงเรียนนี้ไม่มีหรอกมีแต่ในแว่นที่เป็นเด็กเรียนเท่านั้น พักเดียวมันก็เจอในแว่นจนได้ในแว่นทำหน้าโหดแต่เขาสายตาสั้นมองไม่เห็นอะไรเลยสักนิดพวกนักเลงก็ไม่สนใจกำลังจะเข้าไปบุกส่วนนักมายากลก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีไซคิจะทำยังไงดีล่ะส่วนนางเอกก็คิดแต่ว่าจะเอาโอ้อย่างเดียวเท่านั้นจนพวกมันบุกเข้ามาและจู่ๆพวกมันก็หายไปทุกคนกำลังแปลกใจกันมาก ส่วนนักมายากลก็ถือโอกาสเดินเข้าไปบอกว่ามันเป็นมายากลภาพลวงตาของเขาเองทุกคนจึงปรบมือในความเก่งกาจซึ่งไซกิก็ถึงกับมึนเลยทีเดียวทำไปได้ นางเอกเห็นเขาหลับเธอก็แอบดึงลูกกลมๆที่อยู่บนหัวมาเล่นซึ่งก็ทำให้โลกปั่นป่วนกันไปเลยทีเดียวนางเอกถามว่าดีขึ้นไหมไซคิพอไซกิลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละเขาก็พบว่าพลังของเขาควบคุมไม่อยู่ซะแล้วไซคิพยายามขอลูกกลมๆคืนแต่มันก็หล่นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้จนนางเอกจะใช้ลูกอมแทนจะได้ไหมไซกิก็บอกว่าไม่ได้สักพักห้องก็กลายเป็นห้องเย็นไม่ใช่เพราะพลังไซคิแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะว่าเขาดันพื้นเมื่อกี้ทำให้อาคารลอยไปอยู่ในอวกาศดังนั้นนายหัวเงินจึงเข้ามาเพื่อช่วยด้วยพลังมโนของเขานี่แหละนางเอกหนาวมากจนสลบไปไซคิก็หาจนเจอลูกกลมๆจนได้และพยายามหาตำแหน่งของโรงเรียนเพื่อกลับไปยังที่เดิมบังเอิญเขาได้ยินเสียงของนายหัวเงินกำลังเต้นใช้พลังอยู่ไซคิจึงสามารถเอาอาคารมาลงที่เดิมได้สำเร็จไซคิและนางเอกรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดและวันต่อมาเมื่อพลังของไซกิฟื้นคืนมาดังเดิมเขาจึงใช้พลังย้อนเวลากลับไปหนึ่งวันเพื่อให้ทุกคนลืมเหตุการณ์เมื่อวานนี้และไซคิก็จะต้องจัดการมันในวันนี้อีกครั้งให้ได้เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างสงบสุขและรอบนี้ไซคิอาจจะต้องร้องโอ้ก็เป็นได้ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ